สวัสดีครับต่อเลยนะครับจาก part แรกนะครับ เรื่องของการปริ้นหรือการพลอตนะครับ เรื่องครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้กล่าวถึงเรื่องการ พลอตบน Model Space นะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงการพลอตบน Paper Space กันบ้างนะครับ ทีนี้ผมจะลบไปก่อนนะครับ โอเคครับ เมื่อเราเปิดไฟล์มาเนี่ย เราก็จะไม่พบว่าจะพบว่าตัวเนี้ย เป็นขึ้นชื่อว่า layout 1 เนื่องจากยังไม่มีการแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ในการพอร์ตบน Paper Space เนี่ยให้ความสะดวกสบายในเรื่องของการใช้สเกลเราไม่ต้องไปแตก ไฟล์วัตถุก่อนแล้วค่อยไปย่อขยายนะครับ เราจะพูดถึงในเรื่องของ การปริ้นหลายแบบหลายสเกลบนกระดาษแผ่นเดียวนะครับ ทั้ง2แบบเลย แต่ตอนนี้เรามาพูดถึงการปริ้น แบบสเกลเดียวก่อนนะครับ เหมือนเดิมครับ คือเราก็ copy เอา box title ตัวนี้เก็บไว้ใน memory ในการกด Ctrl Shift C นะครับ หรือใครไม่ถนัดก็อย่าลืมที่ edit แล้วก็ copy with base point นะครับ ในนี้ผมให้ base point ไว้ที่มุมนะครับ มุมตัวนอกครับ เสร็จแล้วผมก็เลือกวัตถุที่ต้องการปริ้น แล้วคลิกขวา return ก็คือคลิกขวานะครับที่ เมาส์ได้ชี้ให้เห็นนะครับต่อไปผมก็มาที่ paper space นะครับที่ layout 1ผมไม่สนใจว่า ตัวนี้จะมีกรอบไปแล้วขนาดไหน ผมลบทิ้งเลยครับ ครับ เสร็จแล้วผมก็วางครับ Ctrl V นะครับ ผมวางที่ 0,0,0 ครับ 0,0 เนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่เริ่มต้นเลยนะครับ ความจริงแล้ววางตรงไหนก็ได้ แต่ว่าส่วนมากผมจะวางที่ base point ที่ 0,0,0 เมื่อไปเมาส์ไป hover บน จุดนี้ครับ ก็จะพบว่าตรงนี้จะเป็น 0,0,0 นะครับ บริเวณนี้นะครับครับ เมื่อวางเสร็จเนี่ย จะพบว่าเราจะไม่ทราบอะไรเกี่ยวกับ จะไม่มีวัตถุโมเดลยังไม่แสดงนะครับ เนื่องจากว่า เรายังไม่ได้ใส่ ในเรื่องของ model space ลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องเรียกเมนู viewport เข้ามานะครับ เมนู viewport ตัวนี้ สมมติท่านยังไม่มี ท่านไปคลิกขวา เลือกที่ viewport เสร็จแล้วจัดวาง ในที่นี้ให้เลือกไปที่ single viewport ครับ single viewport ตัวนี้เป็น polygon viewport polygon ก็คือรูปหลายเหลี่ยมครับ เหมือนกันครับ ถ้าเกิด title ของท่านเป็นรูปหลายเหลี่ยม ท่านก็สามารถ ที่จะใช้ คำสั่งนี้ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมใช้เป็น single viewport ครับ แล้วผมก็จัด ขึ้น viewport ตัวนี้ให้ตรงกับกรอบนะครับ จะดูไม่รกตานะครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำให้ ตัวนี้ผมไม่แสดงในการเวลาปริ้นผมก็จะเปลี่ยน layer เป็น A viewport เนื่องจากผมได้ทำให้ layer ตัวนี้ กลายเป็น layer ที่ไม่สามารถที่จะปริ้นได้นะครับ มีประโยชน์ครับเรื่องของการไม่ print layer เนี่ยเดี๋ยว ใน tutor ต่อไปเนี่ยผมจะสอนเกี่ยวกับเทคนิคการใช้ ปริ้น ไม่แบบไม่ปริ้นไม่แสดงปริ้นออกมานะครับแต่ว่าเราจำเป็นต้องใช้นะครับ โอเคครับ เมื่อกี้ layer ของ A viewport นะครับ A viewport A V A V A window A viewport A viewport ตัวนี้นะครับจะเห็นว่า ไม่ถูกปริ้นนะครับ เดี๋ยวออกไป เมื่อเราได้ viewport มาแล้วเนี่ยก็จะปรากฏว่า ตัวนี้จะแสดงเป็น model space อย่างหนึ่งแต่ว่ามีกรอบใต้ box title ของเราคุมอยู่นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปใน กลาง single viewport ตัวนี้ก็จะปรากฏว่าสามารถที่จะซูมเข้าไปแก้ไขงานได้ แต่ว่า ก็จะอยู่ในภายในกรอบของ box title นะครับแล้วเราดับเบิลคลิกภายนอกกรอบ ก็จะออกเป็นการออกมาเมื่อเราเลือกซูมเข้าซูมออกเนี่ย ก็จะพบว่า จะไม่สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขในนี้ได้นะครับ ให้ท่านคลิกไปที่เส้นของ viewport นะครับ ถ้าใครคลิกไม่โดนก็อาจจะขยับเส้นตัวนี้ออกมาหน่อยนะครับ แล้วก็คลิกนะครับ เสร็จแล้วให้ท่านทำสเกลไปที่ ใส่สเกลให้กับ viewport ของเรานะครับ ในที่นี้แปลนพื้นเป็น1ต่อ100ท่านก็ใส่1เข้าไปนะครับ1ต่อ100ก็คือ1เสร็จแล้วท่านดับเบิลคลิกเข้าไปใน กลางของ Single Viewport ตัวนี้แล้วก็ pan ครับจากการ pan จัดหน้าตาจัดตำแหน่งให้ เหมาะสมนะครับปริ้นออกมาดูสวยงามนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็มาเช็คอีกทีนึงว่า สเกลของเราเคลื่อนไปจากเดิมแล้วหรือยังครับหรือถ้าท่านกลัวว่าสเกลจะเคลื่อนท่านก็ใส่1ใส่แล้วก็ enter ครับ enter return นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็สามารถที่จะ บล็อกไม่ให้ โมเดลตัวเนี้ย เวลาเราดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วซูมเนี่ยเรา สามารถล็อกได้เพื่อ ไม่ให้ขยับนะครับเวลาเราหลงหรือว่าอะไรอย่างนี้จะได้ viewport ของเราก็จะไม่ขยับโดยการไปที่ property แล้วก็ไปที่ yes นะครับ display lock yes นะครับ ต่อไปเราดับเบิลคลิกเข้าไปก็จะพบว่า ท่านก็จะซูมได้เหมือนท่านอยู่ใน model space นะครับตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้จะถูกล็อกไว้นะครับ เสร็จแล้ว เหมือนเดิมครับท่านก็ใช้คำสั่ง plot เลือก printer ตามเดิมอย่างนี้ผมเคยตั้งไว้แล้วผมก็ delete เลยครับ delete ไปที่อ๋อนี่เป็น Snap แล้วก็เปลี่ยนเป็น Adobe นะครับ แล้วเลือกกระดาษ ครั้งแรกเนี่ย ท่านจำเป็นที่จะต้องตั้งค่าตามที่ผมสอนเนี่ยก่อนก็คือ จัดการ Windows ให้โปรแกรมได้เซฟเก็บไว้เพราะว่าจำไว้ว่า หน้านี้เราได้ใช้ คุณสมบัติอะไรบ้างก็คือใช้เครื่องปริ้นตัวนี้กระดาษนี้ปริ้นแบบ Windows Scale เท่าไหร่ เพื่อครั้งต่อไปเราจะได้ไม่ต้องตั้งละ จะสอนให้ เสร็จเลยนะครับ เกี่ยวกับการปริ้นคือเต็มรูปแบบเลยพอ print style อะไรเรียบร้อยแล้วก็ Apply Preview ดูครับ ท่านี้ก็เรียบร้อยครับ แบบเราถูกต้อง เราก็สั่งปริ้นได้เลย ทีนี้ผมจะไม่ปริ้นแล้วกัน ผมจะ cancel นะครับ เพราะการปริ้นให้ดูก็ได้เพราะ ก็จะเป็นไฟล์เหมือนเดิมครับเราลองเปลี่ยนเป็น 2 เหมือนเดิมครับ จะปริ้นออกมาเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะปริ้นใน Model Space หรือว่า Paper Space นะครับ แต่ว่า ผลงานหรือว่าการรักษาขั้นตอนเวลาการทำงานเนี่ย ก็อาจจะช่วยท่าน ได้เยอะนะครับ เกี่ยวกับ Paper Space จะสะดวกสบายนะครับ ถ้าเกิดใครได้ลองใช้หรือว่า ได้ลองสัมผัสดูครับไม่ยากก็ จะพบว่าการเขียนแบบของเราจะเร็วขึ้นแน่นอน โอเคครับต่อไป เราจะไปปริ้นที่ กระดาษ แผ่นต่อไปนะครับคือเป็นพื้นชั้นสองทีนี้ผมผิดละผมจะเป็นพื้นชั้นล่างแล้วกันให้สลับกันไปนะ ไม่สลับดีกว่าเดี๋ยวท่านจะงงนะครับ ทีนี้ผมก็จะเลื่อนกลับไปที่ผมจะปลดล็อกก่อน ผมก็จะ ไปแสดงที่เป็นพื้นชั้นล่างก่อนในใช้ scroll bar นะครับ ผมจะใช้ scroll bar เพราะว่ามีประโยชน์ในเรื่องของ paper space นะครับ ถ้าใครไม่ใช้ก็ได้เพราะบรรทัดที่ออกมาแนวบรรทัดหน้ากระดาษจะตรงกันนะครับ คือเลื่อนกลับมา ที่เป็นพื้นชั้นล่างนะครับเสร็จแล้วผมจะเป็นคลิกข้างล่างแล้วก็ ข้างนอกแล้วก็กด yes ล็อกไว้นะ แล้วผมก็มาที่ นี่ครับก็ผมก็จะตั้งชื่อเป็น A06 นะครับ เป็นกล่าว เป็นชื่อเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับแล้วแต่ ใครสะดวก กล่าวฟอเป็น คร่าวๆไปก่อนนะครับ เสร็จแล้ว อันนี้เป็นในส่วนของนั้นเดี๋ยวเราตามเข้าไปลบทีหลังใน Model Space นะครับ เรากด Control แล้วก็คลิกซ้ายคลิกซ้ายคือนิ้วชี้นะครับ ลากมาทางขวา ก็จะพบว่าตัวนี้ทำได้เหมือน Excel เลยนะครับ ถ้าใครเคยใช้ Excel เพราะว่าเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยก็จะปรับมา ให้สามารถใช้ได้สะดวกสบายเหมือน Microsoft Office เลยครับ ต่อไปเราเป็น Second Floor ใช่ไหมครับ Second floor ครับ ต่อไปก็ง่ายแล้วก็เหมือนที่ผมเคยสอนนะครับ ก็คือคลิกกดล็อกก่อน ใครจะไม่ล็อกก็ได้แต่ เพื่อความแน่นอนล็อกไปเลย ก็เลื่อนไปทางขวาก็คือเป็นพื้นชั้นบน นะครับ ต่อไปก็นี้ก็ จบเกี่ยวกับเรื่องการปริ้นแบบ Paper Space ต่อไปพูดถึงเรื่องของ การปริ้นไว้อีกสเกลหนึ่งครับที่ต่างไปจาก1:100นะครับ